สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .6 นะครับเรามาต่อเกี่ยวกับเรื่องของการวาดแผนผังกันต่อนะครับ สัปดาห์นี้นะครับจะเป็นการวาดแผนภาพเป็นการวาดแผนภาพบ้างนะแสดงส่วนประกอบของอาหารนะครับสามารถดูตัวอย่างได้ในหน้า 89 นักเรียนส่วนแผนภาพที่เก่ายกตัวอย่างนะครับวันนี้ก็คือแผนภาพการทำขนมเค้กตามตัวอย่างในหน้าที่ 89 เลยนะครับเวลาวาดนะครับให้เรียนวาดตัวอาหารลงไปแล้วบอกส่วนประกอบของอาหารนั้นมาว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างตัวอย่างในบนกระดานนี้นะครับ มีถั่วนักเรียนก็โยงเส้นมาที่เค้กมีผลไม้นักเรียนโยงเส้นมาที่เค้กมีน้ำผึ้งก็โยงเส้นมาที่เค้กมีแป้งก็โยงเส้นมาที่เค้กนะครับว่าส่วนประกอบของอาหารนั้นมีอะไรบ้างสมมุติถ้าเราทำเป็นพวกผัดกะเพรา ผัดกะเพราก็จะมีหมูสับไข่ดาวข้าวซีอิ๊วนั่นเองก็วาดมาเลย วาดขวดซีอิ๊วมาก็ได้วาดไข่ไก่มา1อันนะครับไข่ไก่นะครับใส่ลงมาแล้วก็โยงเส้นมาหาจานข้าวที่เป็นรูปข้าวผัดกะเพราแล้วเรียนสามารถเลือกเมนูได้หลากหลายเลยนะครับมีทั้งก๋วยเตี๋ยวก็ได้อะไรได้ที่เรียนชอบทาน เมื่อแล้วเรียนก็เขียนอธิบายเป็นแผนภาพมาว่าสิ่งที่เรียนวาดนั้นนะครับมีส่วนประกอบอะไรบ้างในการทำอาหาร ชิ้นนั้นๆอย่างนั้นๆนะครับเพื่อให้คนดูหรือครูดูแล้วเข้าใจว่าอาหารที่เรียนทำมานั้นประกอบด้วยอะไรบ้างที่สำคัญ อย่าลืมระบายสีนะครับเขียนด้วย ระบายสี ให้ สวยงามนะครับ ตั้งใจทำนิดนึงงานชิ้นนี้ไม่ยากนักเรียนก็ระบายสีให้สวยงามสีสันสดใสนะครับทำให้เต็ม สมุดวาดเขียนเลยแล้วนักเรียนไม่ต้องวาด background ข้างหลังนะครับระบายแค่ตัวชิ้นอาหารมาอย่างเดียวนะครับไม่ต้องระบายพื้นหลังข้างหลังก็ปล่อยขาวไปนะครับเพื่อง่ายต่อการตรวจนะครับนักเรียนโอเคครับสวัสดีครับ